สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟัง ช่องบ้านอาริตานิยายเสียงนะคะ ในคลิปนี้เราก็กลับมาพบกับนิยายเสียงเรื่องนางรำกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วค่ะ ถึงตอนที่ 3 แล้วนะคะ ก็ขอพูดคุยทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่า สำหรับนิยายเรื่องนางรำนี้นะคะ เป็นนิยายที่เขียนเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะ ดังนั้นฉากบรรยายการต่างๆ หรือเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับพาเราย้อนเวลาไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งแอดมินเองก็เคารพบทประพันธ์ของครูอีทนะคะ ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายในเนื้อหานิยายที่เป็นนิยายเสียงนะคะ แต่ว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาคำพูดหรือพฤติกรรมของตัวละคร ที่อาจจะส่งผลให้ผิดกฎ YouTube แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นก็คือว่าในเนื้อหานิยายนี้ก็จะเป็นตามบทประพันธ์ทุกอย่างเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราได้ย้อนเวลาไปอะเนาะ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปติดตามกันในเรื่องได้เลยนะคะ นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายเรื่องยาวมีทั้งหมด 59 ตอนจบนะคะ แอบสปอยนิดนึงค่ะว่านางเอกก็หญิงในศักดิ์ศรีมาก พระเอกก็ใจร้ายแล้วก็เห็นแก่ตัวมากๆเลย แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็รอลุ้นกันแล้วก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องบ้านอาริตานิยายเสียงของครูอีทด้วยนะคะ เราก็จะมีนิยายในนามปากกาของครูอีทเนี่ยให้ทุกท่านได้ฟังกันหลายเรื่องนะคะ แต่ตอนนี้ก็ฟังเรื่องนางรำกันไปก่อนค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ หวังว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนช่องบ้านอาริตานิยายเสียงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นิยายเรื่อง นางรำ บทประพันธ์โดย อาริตา บทที่ 3 เกณฑ์เกต ชื่อของนางรำคนนั้น ระวีถอนใจออกมาเฮือกใหญ่เมื่อควานคว้าหาตัวหญิงสาว ที่พี่ไทยปรารถนาจนพบตัวเข้าที่นี่ หลังจากสุ่มไปหลายต่อหลายแห่งที่มีการแสดงศิลปะแบบไทย ชายหนุ่มทอดสายตามองท่ารำกรีดกรายสวยงามของหล่อน แล้วเขาก็พบว่าท่ามกลางแสงไฟกระจ่าง เกณฑ์เกตเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง เมื่อเต็มเครื่องทรง ทำให้ระวีอยากรู้ว่าเวลาที่หล่อนถอดเครื่องออกหมด รวมทั้งเครื่องสำอางที่ลงไว้เข้มจัดบนใบหน้านั้นด้วย อยากเห็นดวงหน้าที่แท้จริง เมื่อการแสดงในชุดนี้จบลง เขาก็เห็นเกณฑ์เกตเข้าไปทางด้านหลังเวที ไม่รู้ว่าหล่อนยังมีการแสดงชุดอื่นอีกหรือไม่ ระวีจึงยังนั่งอยู่ที่เดิม ตรงหน้าเขาคือชุดอาหารที่แทบจะไม่ได้พร่อง เพราะเขาไม่สู้จะคุ้นลิ้นกับอาหารไทย รสชาติออกแนวหวานนำมากกว่ารสอื่น เพื่อนหญิงของเขาตรงหน้าต่างหาก ที่ท่าทางอร่อยอร่อยเหลือเกิน มีอะไรหรือวี สายตาของสุภัตรายังว่องไวเหมือนเคย แม้จะไม่ได้พูดในตอนแรกที่เห็น เขาแสดงกิริยาทอดถอนใจ หรือว่าเกิดปิ๊งกับคนสวยนั่น ผมหาตัวเธออยู่ สุภัตราชะงักเล็กน้อย มือจับช้อนยกค้างก่อนจะปรับให้เข้าสู่ปกติโดยเร็ว ไม่ใช่เพื่อตัวเอง เหมือนเขาแก้ตัวต่ออย่างร้อนรนพอประมาณ เพราะจนเป็นหนุ่มฉกรรจ์ป่านนี้ เขาไม่เคยมีเพื่อนหญิง สุภัตราเป็นคนแรกและคงจะเป็นคนสุดท้ายด้วยเช่นกัน คุณไทยน่ะ ให้ผมตามหา อยากเจอตัว ผมก็วิ่งหลายที่ทีเดียวนะ ได้เจอซักก็ดี ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ คนอย่างคุณไทยหรือคะ จะสนใจผู้หญิงแบบนี้ เห็นวางรสนิยมเรื่องผู้หญิงเอาไว้สูงส่งเหลือเกิน สุภัตรารู้จักพี่ไทยเท่าๆกับที่รู้จักระวี ผู้ชายสองคนมีความแตกต่างกันเป็นอันมาก ในขณะที่ระวีชอบชีวิตเรียบๆ เป็นปกติธรรมดาอย่างผู้คนทั่วๆไป แต่พี่ไทยวางเกณฑ์ตัวเองไว้ในระดับสูง โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง คุณไทยเขาไม่ชอบให้ผู้หญิงท้าทาย หรือแสดงออกว่าฉีกหน้าเขา เกณฑ์เกตผู้หญิงคนนี้ชื่อแปลก เขาพึมพำก่อนจะพูดต่อ คุณแมวน่ะ ส่งตัวไปรำอวยพรเมื่อคืนวันเกิดคุณไทยเขา สุภัตตากระพริบตาปริบๆ หล่อนรู้จักชนาดี แม้จะไม่แจ่มชัดนัก แต่ก็เรียกได้ว่ารู้จักถึงครอบครัวของชนา และรสนิยมของชนาเอง มันมีจุดหนึ่งมาสอดคล้องกับรสนิยมของพี่ไทยอย่างเหมาะเจาะ จนทำให้คนทั้งสองตกลงปรงใจมั่นหมายกันเมื่อปีก่อน แล้วรอการแต่งงานที่คาดว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่จนล่วงเลยเข้าปลายปี อีกไม่นานก็จะถึงวันปีใหม่ พี่ไทยก็ยังคงเงียบกริบ ส่วนชนานั้นมีข่าวออกมาว่า หล่อนเป็นเดือดเป็นแค้นเหลือเกินที่ต้องมั่นค้างปี แล้วคู่มั่นของหล่อนไม่เคยแยแสต่อหล่อนเท่ากับธุรกิจของเขา ยังดีที่พี่ไทยไม่ใช่คนเจ้าชู้มีผู้หญิงอื่น ไม่อย่างนั้นคงจะได้เห็นฤทธิ์เห็นเดชที่กล่าวกันว่าชนามีมากเหลือเกินไปเสียนานแล้วเป็นแน่ งานคืนนั้นมีแต่เพื่อน คุณไทยชวนมาพูดคุยกันเรื่องงานไม่มีผู้หญิงสักคน อยู่ๆนางรำทรงเครื่องเสียสวยโผล่เข้าไป คุณไทยก็แทบช็อก แถมคุณแมวเธอยังฝากแหวนมั่นมาคืนให้อีก ตายตาย เกือบเกือบตายเหมือนกันแหละ แปลว่าคุณไทยเสียใจใช่ไหมคะ ไอ้ที่ว่าเกือบเกือบตาย ผมหมายถึงเกณฑ์เกตนี่ต่างหาก คุณไทยสบประมาทว่าค่าตัวเท่าไหร่ เขาก็เอาวิทยุเทปทุ่มใส่เท้าเข้าให้ ดีนะว่าเครื่องมันเล็ก แล้วคุณไทยก็เกือบจะทำให้ตัวเองเสียชื่อ ถ้าผมรั้งเอาไว้ไม่ทัน เขาจะตบหน้าเกณฑ์เกต ผมว่างานคืนนั้นอาจจะทำให้คุณเกณฑ์เกตเข็ดที่จะรับแสดงตามบ้านในโอกาสพิเศษไปอีกนานทีเดียว เกณฑ์เกตพนมมือไหว้สุภัตราด้วยความคุ้นเคยหน้ากันมาก่อน สุภัตราสนใจการแสดงของหล่อนและเคยติดต่อว่าจ้างไปแสดงบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แม้จะนานมาแล้ว นั่งก่อนสิคะ เกณฑ์เกตเห็นสุภัตราคนเดียว แต่ที่นั่งตรงข้ามของหญิงสาวมีชุดอาหารอีกชุดหนึ่ง ซึ่งบอกว่าหล่อนไม่ได้มาเพียงลำพัง แล้วอีกสักพักหนึ่งหล่อนก็ได้เห็นหนุ่มฉกรรจ์หน้าดุดัน เดินมาที่โต๊ะนี้ เกณฑ์เกตขมวดคิ้วเข้าหากัน เราเคยพบกันใช่ไหมคะ ครับ ที่บ้านคุณพิไทย ใช่แล้วยังไม่ได้ขอบคุณเลยที่ช่วยไว้ในคืนนั้น ผมตามหาคุณแทบแย่ ระวีนั่งลง ผมชื่อระวี เป็นญาติของคุณไทยแล้วก็เป็นคนสนิทของเขาด้วย เป็นเลขาหรือคะ หล่อนได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนขบขัน นั่นทำให้หน้าดุๆของเขาดูดีขึ้น ลดความน่าเกรงขามของเขาให้จางลง อย่าเรียกถึงขั้นนั้นเลยครับ เอาแค่ว่าเป็นคนติดตามใกล้ชิด คนสนิทจะเหมาะกว่า คุณตามหาดิฉันทำไม คุณไทยอยากพบคุณ เกณฑ์เกตมองหน้าระวีเขม็ง เหมือนจะค้นหาอะไรบางอย่าง จากเขา แต่หล่อนก็ไม่ได้พบสิ่งใดเลย เขาจะขอโทษดิฉัน หรืออยากเสนอราคาใหม่ล่ะคะ เกณฑ์เกตถามเยาะๆ เห็นทีจะไม่ไปเหยียบบ้านนั้นอีกแล้วล่ะค่ะ เหมือนตัวเองเป็นผู้หญิงชั้นต่ำ ดูถูกเหยียดหยามกันเกินไป ดิฉันก็เป็นคนเท่าๆกับเขา สุภัตราจับมือของเกณฑ์เกตมาบีบเบาๆ พร้อมกับพูดเสียงอ่อนโยน คุณไทยเขาเป็นคนขวานผ่าซากแบบนั้นเสมอ บางครั้งก็ถึงบ้าระห่ำ ได้ยินเสียงระวีกระแอมกระไอในลำคอเบาๆ แต่สุภัตราไม่ฟังเสียงเขาเลย เขาอาจจะแสดงกิริยาไม่สุภาพไปบ้าง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งนะคะ พอไปทบทวนดูแล้วอาจจะเสียใจก็ได้ เพราะถ้าหากเขาโกรธเคืองอยู่ ที่อยู่ๆคุณเกตโผล่เข้าไปในคืนนั้น เขาน่าจะโกรธคุณแมวมากกว่า เมื่อเห็นสีหน้าเกณฑ์เกตแสดงความงุนงงกับชื่อนั้น สุภัตราจึงรีบเอ่ยต่อ ก็คุณชนานั่นแหละค่ะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน เกณฑ์เกตไม่ได้แสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดทั้งสิ้น หล่อนยังนั่งปิดปากเงียบ ผมอยากจะเชิญคุณในนามคุณพิไทยไปที่บ้าน ขอบคุณค่ะที่เชิญ แต่เห็นจะไม่ไป วิทยุ พานกับรองเท้า 3 อย่างนั่นยังอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าจะกรุณา เพราะเป็นของที่มีราคาสำหรับดิฉัน ช่วยส่งคืนให้ด้วยได้ไหมล่ะคะ ผมไม่รู้ว่าคุณไทยจะเอายังไง เพราะของอยู่ที่เขา เขาอาจจะอยากคืนให้ด้วยมือเขาเอง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไปบอกเขาด้วยเถอะค่ะว่าเขากำลังรังแกคนจน แล้วดิฉันก็จะเจียดเงินซื้อใหม่ นึกเสียว่าโยนทิ้งไป ขอโทษนะคะ ดิฉันยังคงต้องขึ้นแสดงอีกชุดหนึ่ง จะรังเกียจไหมครับ ถ้าผมกับคุณพัฒจะรออยู่และไปส่งคุณที่บ้านด้วย เกณฑ์เกตเกาะพื้นโต๊ะ ขยับขาที่ห้อยลงไปใต้หลืบใต้โต๊ะขึ้นมา จึงลุกขึ้นอย่างนิ่มนวล ดูกิริยามารยาทของหล่อนนุ่มนวลกระชดกระช้อย เมื่ออยู่ในเสื้อผ้าชุดนี้ ยิ่งหล่อนยิ้มแฉล้มก่อนจะให้คำตอบ ราวีเองก็ตะลึงลานกับรอยยิ้มของเกณฑ์เกต จนสุภัตตาอมยิ้มไม่ได้หึงหวงแต่อย่างใด เพราะหล่อนรู้จักระวีดีพอ และรู้ด้วยว่าเกณฑ์เกตไม่ใช่ผู้หญิงที่จะโปรยยิ้มเพียงเพื่อเหวี่ยงแหจับปลาเล็กปลาใหญ่ให้ติด ดิฉันมีรถมาด้วยค่ะ มาเองกลับเองได้ ขอบพระคุณมาก หล่อนไปแล้วระวียังคงมองตามไป มองทรวดทรงองค์เอวที่อยู่ในผ้าที่รัดดึงแล้วก็พึมพำออกมา ผมว่าคุณแมวสวยแล้วนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าสวยด้วยมีเสน่ห์ดีด้วย คุณแมวเห็นจะต้องคิดหนักเหมือนกัน ทำไมกลัวแบบนั้นล่ะคะ เขาละสายตาจากร่างของเกณฑ์เกตมามองสุภัตตาแทน มีคำวิเคราะห์พี่ไทยให้สุภัตตาฟังอย่างเข้าใจพี่ไทยเป็นอันดี คุณไทยอาจจะทำเกลี้ยกล่อมดูถูกเกณฑ์เกตเอาไว้น่ะ แต่ผมรู้จักนิสัยเขาดี เขาไม่ค่อยจะตอแยผู้หญิงคนไหน ทุกลมหายใจมีแต่เรื่องงาน ตอนมั่นหมายกับคุณแมวก็ไม่ใช่เพราะรักใคร่ใยดี แต่เพราะกรองดูแล้วหลายตลบว่าเหมาะสมกันทุกๆด้าน แล้วมีแรงหนุนจากผู้ใหญ่อีก ถึงมั่นเอาไว้ ทำให้ค่านิยมในสังคมของคุณไทยยังอยู่ ไม่ใช่เลือกด้วยใจ แต่กับเกณฑ์เกต ระวีถอนหายใจเล็กน้อย ผมขอบอกว่า สังหรณ์ใจมากกว่านะ ได้กลิ่นแปลกๆว่ามันจะต้องยุ่งแน่ๆเลย ชื่อเกณฑ์เกตครับคุณไทย พี่ไทยละสายตาจากหนังสือพิมพ์ มองดูหน้าระวีที่อยู่บนเก้าอี้ตรงข้าม แล้วก็เอาช้อนคนกาแฟในถ้วยเรื่อยๆ ใครกันเกณฑ์เกต เขาถามอย่างฉงนยังไม่ปล่อยมือจากข่าวที่สนใจนั่น จำนางรำคืนนั้นได้ใช่ไหมล่ะครับ จำได้ไม่ลืมแน่ เกณฑ์เกต ชื่อพิลึก เขาอดค่อนขอดไม่ได้ คงจะเหมือนตัวเสียละมั้ง เกณฑ์แปลว่าผู้หญิงครับ คุณไทย ฉันไม่ได้อยากรู้คำแปลชื่อ พี่ไทยขัดขึ้น ไปเจอที่ไหนล่ะ ระวีบอกชื่อร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมกับมีคำกล่าวเสริมด้วยรายละเอียดอีกพอประมาณ แสดงที่ร้านนั่นในตอน4 ทุ่มไปแล้ว ก่อนหน้านั้นแสดงอีกที่หนึ่งแล้วก็มีงานพิเศษข้างนอก เหมือนอย่างที่คุณแมวเชิญมาคืนนั้นล่ะครับ รายได้ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ถึงได้หยิ่งยโสนัก เพราะเธอไม่ได้ขายตัวด้วยครับ ขายแต่ศิลปะการแสดงเท่านั้น ระวี พี่ไทยติงเสียงหนัก ฉันฟังเสียงนาย เหมือนนายเข้าข้างแม่นั่นอยู่นะ ก็ได้พูดคุยบ้าง ผมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดี ทำมาหากินจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาอื่นด้วย แล้วถ้าจะซื้อก็คงจะเป็นไปได้ยาก คุณไทยคิดจะซื้อตัวเธอไม่ใช่หรือครับ นายมันสู่รู้เหมือนเคยสิน่า แปลว่ามันจริง สวยถูกใจปากดี ท่าทางอวดเก่ง คงสะใจมากเวลาอยู่บนเตียงนอน นี่คุณไทยเกิดหงุดหงิดเนื้อตัวอีกแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใช่ล่ะ ผมจะติดต่อหามาให้เงียบๆเหมือนเคย ผู้หญิงชั้นสูงราคาแพงหน่อย แต่ไม่เคยถึงกับเปราะ สะอาดหน่อยรู้อกรู้ใจผู้ชายดี โดยเฉพาะผู้ชายที่เครียดจากการงาน นายนี่มันเหลือเกิน ก็เพื่อคุณไทยเท่านั้นแหละครับ คืนนี้เลยดีไหม ผมจะหาให้ตามที่คุณไทยบรรยาย สรุปตะกี้นี้เปียบเลย ไม่ เดี๋ยวก็หงุดหงิดตาย ฉันอยากได้ตัวแม่นั่น แม่เกณฑ์เกต ใช้ความสามารถของนายหน่อยสิ อย่าให้เสียชื่อเลย คุณไทยอยากจะอื้อฉาวหรือครับ ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า ถ้าทางเกณฑ์เกตไม่ใช่ย่อยๆ ถ้าคุณไทยไปยื่นเงื่อนไขดูถูกเขามากๆ เขาจะตอบกลับให้ได้อายได้ ใครจะเชื่อผู้หญิงแบบนั้น แล้วฉันก็ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียทางนี้ด้วยสิ ถ้าไม่ได้แม่นั่นก็ไม่เอา คุณไทยก็คงหงุดหงิดใจ และคงไม่สบายตัวไปอีกนานล่ะครับ ผมยอมรับว่าเรื่องนี้ผมไม่มีความสามารถ บอกหน่อยสิว่าอย่างฉันนี่ถ้าไปเองจะมีความสามารถไหม คุณไทยอย่าล้อเล่นดีกว่า คุณไทยไม่เคยลงไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยนี่ครับ ก็นายช่วยฉันไม่ได้ ฉันก็ต้องช่วยตัวเองสิ แขนขาก็มีครบ จะมัวทอดมือทอดเท้าอยู่ไม่ได้ ระวีกลืนน้ำลายลงคอ ทำไมจะไม่รู้ว่าเขาถูกประชดเข้าอย่างจังเข้าแล้ว ด้วยเสียงอ่อยๆ เขาพยายามเตือนพี่ไทยในเรื่องนี้ แม้รู้ว่ายากนักที่พี่ไทยจะยอมเชื่อฟัง ผมไม่อยากให้คุณไทยไปเสี่ยงเลย ผู้หญิงบางคนก็อาจจะมีเวลาว่างสำหรับทำธุรกิจลับๆ ที่ได้ประโยชน์ โทษผลใส่ตัวเองเป็นกอบเป็นกำ แต่ผู้หญิงคนนี้ผมว่าแกไม่มีนอกมีใน นอกจากการทำงานจริงๆ เหมือนโง่นะ เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ ผมว่าผมเข้าใจเธอนะ หาคนอื่นดีกว่า เวลาหามาให้ผมจะลงทุนให้แต่งชุดนางรำ เผื่อคุณไทยจะได้มีฟีลลิ่งครบถ้วน จะจับรำหรือจะจับเรื่องเครื่องทรงยังไงก็ได้ สุดแต่ใจคุณไทยก็แล้วกัน หน้ามันไม่ใช่ ยังไงก็ทดแทนกันไม่ได้ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อคนซื้อมีความตั้งใจมากที่จะซื้อ ถึงไม่เคยคิดจะขายมาก่อนเลย พอจะโอนเอนไปบ้างไหม ภาษิตโบราณก็ยังอ้างเลยนี่ว่า แข็งเท่าแข็งเงินง้าง อ่อนได้ดังประสงค์ เท่านี้ไม่พอ ก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ มันต้องมีจุดที่จะมาสอดคล้องกัน ผมกลัวว่าคนไทยจะฟาว ฉันเห็นมาเยอะ นายวี ไอ้ประเภทปากว่าไม่ แต่ใจงี้สั่นริกๆ รอเวลาให้ค่าตัวสูงขึ้น ทีนี้แหละกระโดดใส่หมับ มือตีนเหนียวยังกับตุ๊กแกไม่มีผิด แล้วก็แค่ผู้หญิงคนเดียวกับอาชีพนางรำโชว์ ฉันว่าคงไม่เท่าไหร่ ตอนนี้มันยังไม่พอใจเขาตะหาก ฉันจะทำเอง นายมันไม่กล้าแล้ว รอดูวิธีของฉันก็แล้วกัน